สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบพ้อกับผมช่อง ส.ปิ่นแก้วอีกคือเก่าเนาะครับ ครับ มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปพ้อกับอีกคนคนหนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปเบิ่งประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ เพราะว่าหมู่บ้านของเพิ่นมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเบิ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจั่งใด พิธีการขึ้นบ้านใหม่เพิ่นสิเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวไปพ้อกับเพิ่นเลยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับ มื้อนี้ผมสิพาไปหาคนคนหนึ่งว่าเพิ่นสิเป็นผู้ใดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วแบบนี้เขาบ่ให้อันนี้เด้ บ่ เขาว่ามันล้างยาก เห็นบ่ มันจกบ่ลึกบ่ถึงเลย เห็นบ่
นี่ล่ะครับ คนที่ผมพามาหา
อันแนวล้างขวดนมเจ้าสิล้างแบบนี้
อ้าว ผู้ใดนี่
บ่ไหว
อ้าว น้องแบม อ้าว ทักทายหน่อยเร็ว โอ้ นี่แหละครับ น้องแบมเพิ่นมาซอยงานเนาะครับเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดงานขึ้นบ้านใหม่ มาซอยงานขึ้นบ้านใหม่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง น้องแบมกำลังเฮ็ดหยังนี่
แกะหอมจ้า
โอ้ แกะหอมเนาะครับ เพิ่นกำลังแกะหอม เพิ่นสิเฮ็ดอาหารเนาะ โอ้ นี่แหละครับ กะมีหลายคนอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะมาซอยงานซอยการกันเนาะครับ นี่แหละครับ ถ้วยจานที่เพิ่นล้างไว้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่
เฮียนเลยบอกให้เฮ็ดตลาด
ตารางนี่แหละ
เฮียนมันขึ้นยากเนาะ
นี่แหละครับ สาวสวยมื้อนี้เพิ่นมาซอยงานเนาะครับเนาะ น้องแบม เพิ่นเลิกเรียนมา เพิ่นก็มาซอยงานซอยการ ช่วงนี้ก็เวลาก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง น้องแบมเพิ่นเลิกโรงเรียนมา เพิ่นก็มาซอยงานซอยการที่ขึ้นบ้านใหม่ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของเฮาในหมู่บ้าน
อุ้ย ขาหมูตัวนี้
นั่นล่ะว่าเป็นจั่งใด
บ่ฮู้แล้ว สิลาบสิหยังตัว หากินดิบอยู่บ่ มีคนหากินดิบอยู่บ่
โอ้ย บ่ฮู้เลย มันหมูกับคันบ่เป็นลูก
ปอกหอมเพิ่นสิเตรียมเฮ็ดหยังนอนี่นอ เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวหยังนี่ฮะ ลาบหมู โอ้
ลาบหมูกับต้มแซ่บ ลาบหมู ต้มบ่แซ่บเขาก็บ่ต้มแล้วเนาะ
<laughs> ลาบหมูจังแซ่บแม่นบ่ <laughs> ระวังมีดบาดมือเด้อน้องแบม นี่แหละครับเพิ่นมาซอยงานซอยการ
เอ้านี่เฮ็ดมันมีบ่ นี่
อ๋อเพิ่นตั้งว่างไว้ซื่อๆเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
ตั้ง ว่าเอามาพี่เลยพี่เอามาพี่เลยพี่
แค่ว่างไว้ซื่อ
เพิ่นวางไว้ซื่อๆเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
น้องแบมก็เป็นเด็ก ที่น่ารักเนาะครับเนาะเพิ่นก็ นิสัยดีร่าเริงครับผม
ใส่ของเครื่องครัวมันต้องตั้งมันตั้งไปเลย
แบมยังบ่เฮ็ดบักพริกเฮ็ดอัน หมูลาดพริกแม่แบมหมูหนูอันหมูอันนี้แม่
อ๋อ หมูมะนาวนะ
เออ
เอานี่แหล้วให้น้องแบมเฮ็ดเมนูหมูมะนาวเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะน้องแบม
เป็นอยู่จ้า
โอ้เฮ็ดเป็นโอ้นี่แหละสิได้ชิมฝีมือน้องแบมมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดหมูมะนาว เพิ่นว่าน้องแบมเฮ็ดแซ่บแม่นบ่ <laughs> โอ้ คือสิได้ชิมฝีมือน้องแบม โอ้ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีการขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็สิเตรียมของไว้เนาะครับ
นั่นมันของเหนียวหรือเขาเจ้า
ก็สิเตรียมไว้ เฮ็ดอาหารการกิน ต้อนรับแขกเนาะครับเนาะ
ได้ ห่ออยู่หากผู้ใดเพิ่นต้องการห่อก็
นี่แหละครับเพิ่นก็เตรียมงานเนาะครับเนาะ
ให้เพิ่นห่อไปซื่อๆ
บ่พี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่น้อยห่อเกิดบ่สุคนเสื้อข่อยโลด
บัดเห็นคนหนึ่งห่อแต่
ตอนนี้อากาศครึ้มมากครับผม
ข่อยคนหนึง
อากาศครึ้มแห้ง
เพราะว่าข่อยฮู้ดีแล้วว่า
เพราะว่า
เห็นบ่ที่นั่นสุด
ฝนสิตกนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวก็จะว่าให้ฟัง
อันเฮียนกู้เขาว่าอันเด็กน้อยนักเรียนเขาว่า
เดี๋ยวน้องแบมเพิ่นสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะบ้านที่เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ นี่แหละครับน้องแบมเพิ่นพาไปเบิ่ง ครับ น้องแบมเพิ่นสิพาไปเบิ่ง ครับพ่อแม่พี่น้องบริเวณรอบบ้าน ไอ้น้องแบมไอ้ นี่แม่นบ่บ้านที่เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่ อ๋อ นี่ล่ะเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่เนาะ
จ้า
ก็มื้อนี้เพิ่นเป็นมื้อ เตรียมงานแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อเตรียมงานสิขึ้น
อื่นเพิ่นสิได้ขึ้น
มื้ออื่นขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่
ค่ะ
ครับเดี๋ยวน้องแบมเพิ่นก็สิพาเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะว่าสิเป็น ลักษณะใดเนาะครับเนาะ ว่าบ้านช่องเพิ่นเป็นจั่งใด ข้างในกว้างขวางบ่ เดี๋ยวน้องแบมสิพาไปเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับบ้านเพิ่นหน้าบ้านเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง สวยไหมน้องบูม สวย นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ อันนี้เขามาข้างในแล้วนะคะ
ครับน้องแบม
บ้านเพิ่นมีสองห้องค่ะ
พาเขามาเบิ่งข้างในเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ห้อง
อ๋อ
มีอยู่สองห้อง
อันนี้ห้องนอนเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง น้องแบมเพิ่นว่านี่ห้องนอน อ๋อบ้านใหม่เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นเนาะครับ สวยงามครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าไงน้องบูมสวยไหม สวยอ๋อ น้องบูมบอกว่าสวยมาก นี่นะครับ อยู่ทางครัวเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้ทำความสะอาดครับ เพิ่นยังบ่ทันได้ทำความสะอาด เขาเอิ้นสีหยังน้องแบมฮู้บ่นี่มันทาสีหยัง
สีเทา ออกม่นๆค่ะ ออกสีขาวๆ
นี่แหละครับน้องแบมกำลังพาเบิ่ง บ้านใหม่ที่เพิ่นสิขึ้นเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิขึ้น สิเฮ็ดประเพณีขึ้นมื้ออื่นเช้าเนาะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คือเป็นมื้อ
เตรียมงาน
เตรียมงานแม่นบ่ อ๋อครับมื้อเตรียมงาน เดี๋ยวออกไปเบิ่งหน้าบ้านอีกครับ นะครับหน้าบ้าน อันนี้เป็นอิหยังก่อนน้องแบมเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก่อนนี่
ข้าวเหนียวมูนจ้าเพิ่นสิไปห่อข้าวต้ม
อ๋อข้าวเหนียวมูนเนาะ
แม่นค่ะ
ข้าวเหนียวมูนเพิ่นสิเอาห่อข้าวต้ม
จ้า
เตรียม
อันนี้สิชิมให้เบิ่งนะคะ
อ๋อน้องแบมเพิ่นสิชิมเบิ่งเนาะครับเนาะข้าวเหนียวมูน
รสชาติได้บ่หวานมันบ่ค่ะ
เป็นไดน้องแบม
แซ่บค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
อ๋อน้องแบมเพิ่นว่าแซ่บดีเนาะครับเนาะ
เขามีตักคือไปห่อ
อันนี้คือข้าวเหนียวมูนเพิ่นสิเตรียมไว้แม่นบ่น้องแบม
แม่นค่ะ
เตรียมไว้ห่อข้าวต้ม นี่แหละครับข้าวเหนียวมูน
ชิมไหม
น้องบูมชิมไหมน้องบูม เนี่ยน้องแบมเพิ่นกำลังชิมอยู่เนาะครับเนาะว่าได้รสชาติบ่ น้องแบมเพิ่นกำลังชิมว่าได้รสชาติบ่
ใส่เขาไปเห็นเพิ่นห่อข้าวต้ม
น้องบูมชิมด้วย โอ้น้องบูมก็ชิมอร่อยไหมน้องบูมอร่อยเนี่ยน้องแบมเพิ่นก็ชิมเบิ่งอยู่นะครับเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด
ใช้ได้บ่
โอ้
กุดกุดพุ่นว่ะ
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> อร่อยอร่อย เดี๋ยวหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปห่อข้าวต้มเนาะครับเนาะ ไปห่อข้าวต้ม
บ่ได้ใส่อันถั่วดำถั่วหยังดอก
เอาห่อแบบง่ายๆเลยแม่นบ่
จ้า เพราะว่าเพิ่
โอ
น้ บ่มีเวลาเฮ็ด
โอ้
เอาตัดตอนเอา พี่บูมถือช่วยยายหน่อยสิยายหนักนะเออ
เพราะว่า ย้านฝนตกเนาะ ฟ้ามืดมา
ไปโหลดประตูปีเขาเสีย ถือด้วยถือช่วยยาย
น้องบูมก็ซอยงานได้คือกันครับพ่อแม่พี่น้องน้องบูมยิ้มหน่อย
ถือมาได้ โอ้โอ้หลาน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มขนมเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับ
นี่ทำไมไม่ชูแก้วอยากออกก็เอา
เพิ่นห่อข้าวต้มขนม
โอ้ยจะแม่นมาออกแต่กล่องผู้เดียวๆนี่เว้ย
รู้ว่าสูงมันคือตาแบบน่ะ
ก็ตัดหนวดมันออกเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิห่อกระต้มดอก
เอาไว้ลึกๆ
แม่เพิ่นห่อข้าวต้ม
สิห่อกระต้มให้เพิ่นขึ้นงาน
เอาบ่ตัดหนวดมันออกว่ะ
เพิ่นห่อข้าวต้มสิขึ้นบ้านใหม่เนาะครับพ่อแม่
ฮะไม่ใหญ่ บ่ให้ตัดหนวดบ่
ตัดออกอยู่ตัดออกลึกกว่านั้นเป็นหยังไม่ใช่ว่าติดอก
พี่น้อง นี่ล่ะครับ ก็
พยานว่ามันจะหลาย
เป็นข้าวต้มอิหยังก่อนนี่
ต้มผัก
ข้าวต้มผัดเนาะอ๋อข้าวต้มผัดครับพ่อแม่พี่น้อง
อัน
นี่ล่ะครับ
มีกันมันน้ำงามกันดอก
เป็นแข็ง
ครับตอนนี้ก็ น้องแบมเพิ่นสิไปตลาดเนาะครับไปซื้อของ ครับผม ไปซื้อของเนาะน้องแบม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง น้องแบมเพิ่นมาตลาดซื้ออาหารไปเฮ็ดกับข้าวเนาะครับเนาะ เฮ็ดกับข้าวขึ้นบ้านใหม่
เอาบอกกะลำหน่อย
ไหนน้องแบมซื้ออิหยัง
ซื้อแตงกวา
แตงกวา
กะหล่ำ กะหล่ำ
กะหล่ำ แตงกวากับกะหล่ำ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว นี่นะครับ
เอาถุงนี่
หลายอย่างเนาะน้องแบมเนาะมาซื้อของมื้อนี้เนาะ ครับน้องแบมมาซื้อของซื้อผักซื้อหมี่ไปเฮ็ดกับข้าว เตรียมขึ้นบ้านใหม่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้น้องแบมก็อยู่ตลาดครับพ่อแม่พี่น้อง
มันเฮ็ดไฟสิบ่เฮ็ด มันดีบ่เยอะ
น้องบูมซื้ออะไร
คืออะไร
น้องบูม
ไม่รู้
ไม่รู้เลย <laughs> นี่ครับน้องแบมมาจ่าย ซื้อของเนาะครับ
นี่อันนี้โลกี่บาทมิด
เผือก
น้องแบมซื้อหยัง
พนักงานเพิ่นซื้อเผือกจ้ะ
ซื้อเผือก
แม่น
อ๋อ
อันนี้ยังมาลุง อันนี้ยัง
ไหน อันนี้มันบ่ แม่นมันบ่ ไหนถามเพิ่นเบิ่ง ถามเพิ่นเบิ่งบ่
มันแก้ว อันนี้คือมัน
มันตะเภาบอก
อ๋อมันตะเภาอันนี้มันตะเภา
โอ้มันตะเภา ก็ว่ามามัน <laughs> มันตะเภาหัวใหญ่เนาะ
มัน เออเอาเผือก
เออ
แล้วเผือกโลละ25จ้ะเลือก
เผือกเลือกเลยน้องแบม
เผือกยัง
ฮะ
โล 25
โอ้ นั่นก็เผือกดูนั่น
ไม่ได้เหลือว่านั่นนี่บ่
อันนี้ก็
เลือกแค่ไหนมันลืม
อันนี้น้องแบมเลือกหยังน้องแบมนี่
เผือกจ้ะ
เผือกอ๋อเผือก
ไม่เหลือเผือกเลย
อันนี้ก็น้องเพิงเนาะครับเนาะ น้องเพิงก็มาจ่ายตลาดนำเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว เข็มมันอยู่ใส่วะ
งานนี้ครับนี่
ขึ้นบ้านใหม่ครับ
อยู่บ้านไหน
น้องกลับครับ
โอ้บ้านน้องครับ
ครับผมพอดีผม
เสียจุดมาเสียอยู่ดีเหรอ
เจ้าอยู่คุณดิ
เอาจักโลน้องแบม
อะไรจ้ะ
เอาหลายน้องแบมมาหลายกิโลอยู่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
มันก็ใช่ล่ะ
อันนี้ สาวเพิงครับสาวเพิง เพิ่นก็มาเลือกซอยกันกับน้องแบมเนาะครับ
อีหยังอีหลังมันไงอีหยังเน่าอีกเลย
ใช่
ถ่ายยูทูบนี่
นี่แหละครับผม
ก็ใช่กันเน่าเน่า
บ่เน่าดอก
เน่า
ทั้งหอมเบิด
อันนี้พ่อโลบ่นี่
นี่นะครับกำลังเลือกของอยู่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องกำลังเลือกซื้อของอยู่
โลกี่บาท เงินเอากิโลนึงนะ
กินแล้วโลเดียว
เออ
แบมกำลังเลือกซื้อของนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไงวะ
แล้วพอรถกับรถรถผ้าไหวมันเน่าถึง
น้องบูมครับน้องบูมคนรอ
ยังเที่ยงอยู่
เที่ยวอันนี้ก็อยู่บ้านนั่นเลยเนาะ
น้องแบมได้หยังอีก น้องแบมได้
ว่าที่เราตัวอะไรจะมาอะไร
อันนั้นฟักหน่อยอันปีทางนี้ทาง แมนแมน
เอาฟักน้อยฟักใหญ่ล่ะน่ะ
อันนี้ฟักหน่อยอันนี้ฟักใหญ่
เดี๋ยวเอา
สาวเพิงต้องการฟักน้อยฟักใหญ่นั่น
ฟักใหญ่จ้ะ
ฟักใหญ่
พาไปสร้างดู10 กิโลจริงไหม
ไปสั่งนี่เลย
<laughs> ไหนตาช่างเพิ่น
มาบูม
นี่เด้
สร้าง7 โลครับ
นี่ๆๆโอ้ตาสั่ง
ก็เลยจ้ะ
<laughs>
ห่างแล้วสั่ง
ตาสั่งฟังกะที
6,900
ครับ ซื้อของอยู่ร้านนี้ก็เรียบร้อยเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง
กรอกน้ำแม่นี่
น้องแบมเพิ่นก็สิไปซื้อต่อแล้วครับ
ใส่กรอก
อ๋อไส้กรอกครับผมไส้กรอกครับ
อีสานจ้า
อันนี้เพิ่นขายไส้กรอกครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปซื้อเลยจ้า
อ๋อ ครับ เพิ่นขายไส้กรอกครับ เอาติดตามน้องแบมไปอีกเนาะครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่น
มีมือลอยเดียว
ซื้อหยังอีกน้องแบม
แล้วไปของของหัน
ฮะ
ซื้อหยังก่อน
ทำอะไรคะ
เอาไปแกง
แกงอะไรจ๊ะ
แกงกับเอาไปแกงกะทิแล้วเนาะ
อืม
เขาจะกินน้ำบ่ล่ะ
แล้วแต่หนูแล้วอันนี้แล้วถุงนึงก็ได้
นั่นแหละป้าแกงแบบแค่หม้อที่คนนั่งกินอยู่บ้านอะ
ใส่น้องแบมเอาหยังอีก อึ อันนี้บักอึเนาะครับเนาะ ภาษาไทยก็สิฟักทองเพิ่นว่า อันนี้น้องบูมก็มาครับมื้อนี้น้องบูมก็มาครับน้องแบมเนาะครับเนาะ
แต่ตัวไหนมัน
น้องบูมก็มาครับ
ของอร่อย
มันหมดก็มาซื้อเรื่องผมเลย นี่เราไปขายไหมครับเราไปขายบ้านนอกมันขายไงหน่อยหน่อยไปมันขาย
ต้นใหญ่กับหน่วยหน่อยตัวไหนมันมันกว่ากัน
นี่เลยนี่เบอร์หัวเลยนี่
นี่ครับ
ตัวหน่วย
มากกันหน่อยครับเอาไว้เต็มเนื้อบาง ไม่เอาหัวไปแกงเลยนะ
เอาใส่ถุงบะ
มาพี่น้องพี่น้องมาอุดหนุน
สีเหมือนกันมันเลย
เอาบ่อันนี้กับอันนั้นมาบ่
อะไร
ตามไปครับน้องแบมไปซื้อของอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันจะไปซื้ออีหยังอีก
ก็ถ้าในซื้อต้นหอมพักซี่ได้น่ะ ไม่จะไม่ได้หรือเปล่า
สาวเพิงเพิ่นกำลังเลือกซื้อของอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สาวเพิงเพิ่นก็มาเนาะครับ
ได้อันนี้ไปซื้อที่ผมไป จักหน่อยเอามาเพิ่มอีกไปจักหน่อยเอาถึงใจมานำจัก เป้าอะไร
น้องแบมได้หยังนั่นน่ะ ปลาทูปลาทูกับปลาแดกปลาร้า ใส่น้องอ้ำเพิ่นได้หยังนั่นแหมโชว์แน่นั่นแหม อิหยังนั่น
แตงโมกับลูกชิ้นจ้ะ
โอ้ อันนี้เพิ่นก็สิเอาของไปใส่รถของที่เพิ่นซื้อเนาะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดรถแล้วน้องแบมว่า น้องแบมว่าได้ แบมกับน้องอ่ำเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ใกล้สิพอยังของ
ไก่สิพอแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ครับของเพิ่น
อื้อ ผักอิหยังก่อนผักกาดขาวแม่นบ่ แม่นบ่ลืมแตงกวาพริก
แม่ นี่นะครับ
หอมแดงหอมแดงใหญ่บ่หอมหัวใหญ่ เผือก
เผือก
แครอท พริกแห้งบ่
อันนั้นอิหยัง
กระชายมะเขือเทศพริกแห้ง พริกหยวกแห้งแบบใหญ่แม่นบ่
เฮ้ย อ๋อ ครับ
ปลา
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เอาของมาส่งเนาะครับ เราซื้อแล้วเพิ่นก็เอาของมาส่ง ได้หยังอีกน้องแบม
พริกแกง
ข้าวบ่อื้อมาหรอบ่
แล้ว
ครบยังน้องแบมซื้อของ
ครบ ครบแล้วจ้ะ
น้ำตาลกับแก้วเฮียนมีไงคุณแม่นบ่
ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็สิมีสิ่งที่เตรียมงานไว้นี่ล่ะครับเพิ่นเอิ้น สมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะครับ คือเก้าชั้นเนาะครับเพิ่นเอิ้นว่าเก้าชั้น ก็สิ มี ผลหมากรากไม้ข้าวต้มขนมที่เพิ่นใส่ไว้ นี่นะครับ ก็สิมี เสื่อ ฟูกนะครับเพิ่นสิเตรียมไว้ มาร่วมกัน นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เขาอันนี้เพิ่นทำพิธีอยู่ ด้านนอกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวทีนี้เข้าไปข้างใน ก็สิเป็น ด้านในก็สิเป็นเพิ่น เตรียมมีพาขวัญนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมี พาขวัญ พาขวัญแล้วก็พาเข้าเนาะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่เพิ่นเตรียมขึ้นบ้านใหม่
จ้ามื้อนี้พิธีขึ้นบ้านใหม่ก็ มีทำส่ำนี้ล่ะจ้า ใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ส.ปิ่นแก้วนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ